นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่เจ็ด กรุงเทพมหานคร ที่ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ของนายทวีสิน บ้านที่ให้กำเนิดกิจทวี จนเขาเติบใหญ่ ลูกชายคนโตของบ้าน เดินไปที่สวนยามค่ำคืน ใบหน้าหล่อคมคายเงยหน้ามองฟ้า หวังจะเห็นดวงดาวสักดวง ทว่ากลับมองไม่เห็น ไม่เหมือนที่เขาใหญ่ ที่นั่นมีแต่ธรรมชาติ กลางคืนอากาศดี เงยหน้าก็เห็นดวงดาว ก้มลงมองพื้นก็เห็นดวงดาว ชายหนุ่มยิ้มออกมานิดๆ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นถอนหายใจ ดวงดาวที่เขารัก ไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว จะให้คิดถึงทำไมกัน เขาถึงเลือกที่จะเดินกลับเข้าบ้าน และเดินกลับเข้าห้องนอนของเขา ตะกิด เสียงเรียกนั้นทำให้กิตทวีหันกลับไปมอง จึงพบกับบิดาของเขา ทวีสินเพิ่งออกมาจากห้องนอนของตน พ่อยังไม่นอนอีกหรอครับ ใช่ เป็นไงบ้างล่ะ ซื้อที่ดินของคุณภัคดนัยเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับ ผมว่าจะทำด้านท้ายรีสอร์ทให้เป็นไร่องุ่น อาจปลูกพวกดอกไม้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปทัวร์ เขาบอกบิดาด้วยรอยยิ้ม แสดงว่าธุรกิจตอนนี้กำลังเริ่มต้นไปได้ด้วยดีใช่ไหม ทวีสินถามด้วยรอยยิ้ม แน่นอนสิครับพ่อ ดี แล้วเรื่องของแกกับหนูพิงค์ล่ะ ไปถึงไหนกันแล้ว พ่อมีแพลนจะได้อุ้มหลานเมื่อไหร่กัน ทวีสินเอ่ยถึงชมพูพันธ์ผู้ที่ท่านหมายมั่นปั้นมือให้มาเป็นลูกสะใภ้คนโปรด แต่คนฟังกลับถอนหายใจและตอบยิ้มยิ้ม ผมยังไม่คิดเรื่องแต่งงานหรอกครับพ่อ ผมขอพิสูจน์ฝีมือการทำงานให้เต็มที่เสียก่อนจะดีกว่านะครับ เขาตอบกลับด้วยอาการเฉยเมย เพราะเขาไม่ชอบพอกับชมพูพันธ์ ระวังนะหนูพิงค์เขาจะมีคนใหม่ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกับพิงค์เราคุยกันในฐานะเพื่อนมากกว่า ถ้าพิงค์จะมีคนใหม่ มันก็สิทธิ์ของเธอ ชายหนุ่มบอกบิดาเสียงเรียบ อย่าบอกนะ ว่าแกมีใครในใจ ทวีสินเสียงเข้มขึ้นหนึ่งระดับขณะเอ่ยถาม ผู้เป็นพ่ออดนึกเป็นห่วงไม่ได้ เพราะกลัวว่าลูกชายจะกลับไปตามหาอดีต อดีตที่ทวีสินคิดเป็นห่วง ท่านไม่ชอบสะใภ้ที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ท่านอยากให้ลูกชายได้แต่งงานกับผู้หญิงที่มีหน้ามีตาในวงสังคม ทว่ากิตทวีรีบปกปิดอาการ ไม่มีหรอกครับ ผมมีแต่งานเพียงอย่างเดียว คำตอบของลูกชายทำให้ทวีสินยิ้มออกมาได้ ความตั้งใจของบิดาเพียงแค่อยากให้ลูกชายได้เป็นทองแผ่นเดียวกับชมพูพันธ์ ซึ่งเป็นลูกสาวของนักธุรกิจชื่อดังบริษัทส่งออกที่มีหน้ามีตาทัดเทียมกับครอบครัวของตน พ่อดีใจที่ได้ยินลูกพูดแบบนี้ พักผ่อนเถอะ พ่อก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ท่านตัดบทและกำลังจะเดินกลับเข้าห้องพัก ราตรีสวัสดิ์ครับพ่อ ท่านทำเพียงยิ้มรับก่อนจะเดินผละเข้าห้องไป ทำให้เขาต้องเดินกลับเข้าห้องของเขาอีกครั้ง กิตทวียังไม่คลายความคิดจากใบหน้าหวานที่แสนงดงามนั้น พรุ่งนี้เขาจะได้เจอกันแล้ว รุ้งนรา วันต่อมา รุ้งนราเพิ่งจะกลับถึงห้องพักของเธอ หลังจากที่เธอได้ช็อกจ็อกกิ้งยามเช้า หวังจะอาบน้ำแต่งตัว แต่จู่ๆ หลังจากที่เธอสวมชุดคลุมอาบน้ำเสร็จ ก็มีเสียงไขกุญแจประตูของเธอเข้ามา ว้าย สาวน้อยตกใจจนหน้าซีด ตลอดมามีเธอเพียงคนเดียวที่มีกุญแจดอกใหญ่ที่สามารถเปิดได้ทุกห้อง ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมีคนถือกุญแจแบบเดียวกันกับที่เธอถือ เธอรีบกระชับชุดคลุมไว้แน่นอกและกำมันเอาไว้แน่น เมื่อเห็นผู้มาเยือนที่ไร้มารยาทอย่างเต็มตา ใบหน้านวลเปลี่ยนเป็นสีแดงจากความโกรธและความอาย ทว่ากิตทวีกลับยิ้มเยาะใช้สายตาโลมเลียมเธออย่างวิสาสะ เขาจงใจเข้ามาเพื่อกวนประสาทและยั่วโมโหเธอโดยแท้ โดยไม่คิดว่าการมาของเขาครั้งนี้จะได้มาเจออะไรดีๆ คุณเข้ามาทำไม เธอตวาดเขาเสียงแหลม เขาพ่นลมออกจากจมูก ทำท่าเหมือนรำคาญ ทั้งที่ในใจ หัวใจของเขาเต้นระรัวที่เห็นร่างงดงามในชุดคลุมที่ดูจะหมิ่นเหม่ ฉันมีสิทธิ์เข้าห้องนู้นออกห้องนี้ หรือไปไหนมาไหนก็ได้ไม่ใช่หรือไง ในเมื่อที่นี่มันก็เป็นของฉันแล้ว เขาจงใจเอ่ยเพื่อยั่วโมโหเธอ แต่นี่มันห้องส่วนตัวฉันนะคะ งั้นเธอก็เอาเวลาที่ยืนเถียงฉันไปแต่งตัวไม่ดีกว่าหรือยังไง เขาพูดยั่ว ดวงตาคู่คมโลมเลียไปทั่วเรือนร่างอรชร หรือเธอจงใจจะอ่อยฉันกันแน่ พอเขาพูดอย่างนั้น เธอจึงถลึงตาใส่เขา นี่คุณ จะบ้าหรือไง ใครอ่อยคุณ เธอตวาดจริงๆ แล้วเธอไม่จำเป็นต้องอ่อยฉันหรอก ในเมื่อฉันเห็นมาหมดแล้ว หนอย คุณนี่มัน เธอเข็นเขี้ยวอยากจะด่าเขาให้เจ็บแสบ <coughs> แต่เสียเวลาเปล่า เขาแค่จงใจทำให้เธออับอาย และเธอจะไม่มีวันยอม ให้เขาทำแบบนี้กับเธอแน่ๆ เธอจึงหันหลังกลับ รีบคว้าเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เตรียมเอาไว้ และเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ทั้งแต่งตัวและแต่งหน้าในห้องน้ำในคราวเดียว เพราะรู้ว่าคนที่เสียมารยาทนอน ยังอยู่ข้างนอก ทว่าจู่ๆเสียงลูกบิดประตูห้องน้ำก็ยังถูกบิดไปบิดมาชนิดกวนประสาทคนที่อยู่ในห้องน้ำ นี่คิดจะนอนในห้องน้ำหรือยังไงกัน เขาเอ่ยกวนประสาทกับเธออีกรอบ นุ้งนรา กัดริมฝีปากอย่างขัดใจ ออกมาได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะพังประตูเข้าไป เขาแกล้งยั่วโมโหเธออีกรอบ สาวน้อยสะดุ้ง นี่เขาจะประสาทหรือไงกัน เธอรีบออกมาจากห้องน้ำทันที เพราะไม่ไว้ใจเขา มีอะไรคะ เธอถามเขา สีหน้าไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก ที่ถูกเขากวนประสาทไม่เลิก ทว่าเธอไม่ชอบ เพราะเขายังอยู่ในห้องพักของเธอ มันเป็นห้องหับมิดชิด และเธอไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดเอาได้ ฉันต้องการจะไปดูที่ว่างหลังรีสอร์ทน่ะ เธอพาไปดูหน่อยสิ เขาพูดและทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงของเธอ สายตาคู่คมลามไล่สายตามองชุดที่เธอสวมอย่างพอใจ แม้ชุดที่เธอสวมอยู่จะไม่ได้โชว์เนื้อหนังมังสา แต่มันก็พอใจคนมอง เธอมักจะสวม เสื้อเชิ้ตสีขาวพอดีตัวทับเสื้อสายเดี่ยวสีขาวที่สวมอยู่ด้านในกับยีนสีดำสนิท ที่ทำให้เห็นขายาวเรียว เชิญค่ะ เธอรีบเดินนำออกจากห้อง สาเหตุก็เพราะไม่อยากจะอยู่ใกล้เขาให้นานนัก ทว่าเขากลับรีบลุกขึ้นดักหน้าเธอ เขาคว้าแขนเธอเอาไว้จนร่างบางเซถลาตามแรงฉุดจนเธอถลาเข้าหาอกกว้าง อุ๊ย รุ้งนราตกใจ มือบางทาบกับอกของเขาขณะที่เขาจงใจก้มลงดอมดมกลิ่นหอมจากกายสาว เธอหลบจมูกโด่งที่ตั้งใจก้มลงมาหา พลางผลักไส อย่านะ จมูกโด่งเฉียดแก้มนวลไปนิดเดียว ก่อนที่เขาจะยิ้มอย่างเยาะเย้ย คิดว่าฉันพิศวาสเธอนักหรือไง รู้ไว้ซะ เธอก็แค่คนที่ฉันมีเอาไว้แก้เบื่อเท่านั้นล่ะ จบแล้วนะคะ อดีตรักซาตานร้ายเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนที่มึงเพิ่งเข้ามาติดตามนะก็กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้ มีเงินใช้จ่ายนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ